สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง ส้ม สมศรีสะใภ้ ยู เค ค่ะ วันนี้พาเด็กๆมารับลมนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาเล่น เครื่องบินค่ะ เครื่องบินกระดาษกันค่ะ สองพี่น้องใช่ไหมคะ ดูวิว ดูวิวบรรยากาศสิคะพี่น้องค่ะ วันสบายสบายริมทะเลใช่ไหมคะ ว้าว วิวสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ ลมแรงมากค่ะ พาเด็กๆออกมาเล่นออกกำลังกายค่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ยุ่งอยู่ค่ะ แม่ก็พาเด็กๆออกมาเอนเตอร์เทนไปค่ะ ลมแรงเชียวค่ะวันนี้ท่านผู้ชมค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านผับร้านบาร์ร้านกาแฟ มีหลายร้านตลอดแนวเลยนะคะ ให้เราเลือกนั่งได้ตามสะดวกตามสบายเลยค่ะ ชอบร้านไหนก็เข้าร้านนั้นได้เลยค่ะ
Here.
โอเคเวกเวกเวก
Get your jacket. Wait. Why did you get it for me?